ก็วันปีใหม่เนี่ย นอกจากเทศกาลนอกจากเรื่องอะไรพวกเนี้ยสิ่งที่กูเชื่อมั่นว่ามันดังที่สุดก็คือเรื่อง New Year Resolution
อ่า
เชื่อว่าทุกคนต้องผ่านมา พวก
อืม
อ่า
มึงเคยมีกันบ้างไหมแบบว่า เป้าหมายที่แบบว่าเอ้ยปีนี้กูต้องแบบ เรียนดี หลังจากปีใหม่ ปีนี้กูต้องมีกล้าม
อืม
อ่า
หรืออะไรเงี้ยปีนี้ต้องมีแฟนอะไรเงี้ยมีปะ
อืม
กูของกูไม่มีเลย
จริงเหรอเอาแบบตั้งแต่เด็กตั้งแต่อะไรไม่มีเลย
เออ คือถามว่ามีไหมมันก็มีแบบว่าเออตอนเด็กกูเคยตั้งว่าแบบกูอยากมีซิกแพค
ฮะ
ก็สิบกว่าปีแล้วอะ <laughs> มึงได้เห็นซิกแพคกูยังอะ
<laughs> อ่ะ
ของกูเพิ่งมาทำปีนี้เป็นปีแรกเลย
อ่ะ
เออ
แบบ เคยเห็นแล้วว่าคนอื่นเขาว่าเออปีนี้เราฉันต้องเรียนภาษาเพิ่มต้องมีเป้าหมายอันนี้อันนี้อันนี้เ
อ่ะ
เออ
ออออกไปเข้าสังคมให้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
ปีนี้มีแต่ก็รู้สึกว่าจะเฟลไปหลายอันอยู่เหมือนกัน
อืมอ้าว
อืม
อ่ะ
แต่ยังไม่เริ่มปีเลยนะ
อะไรนะ
อ๋ออ๋อปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าเนาะอ๋อ
ใช่ใช่ปีนี้ปีนี้ เออจริงๆก็จดไว้ด้วยนะถ้าคนถ้าใครอยากรู้ก็เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้แต่ว่าไม่เปิดแล้วกัน
อ๋อ
เรื่องส่วนตัวอยากเปิดปะล่ะ
<laughs>
เฮ้ยมีคนคอมเมนต์คลิปเราด้วยครับเพื่อน
อ่า
ครับเนี่ย คนอย่าลืมไปคอมเมนต์นะครับคลิปใน
<laughs>
ทวิตทวิตเตอร์ไอจีอะไร
เออ ใช่ใช่เราอยากอ่านเราอยากแบบคุยกับคนดู
ครับ
อ่า
เออ
ตื่นเต้นเพราะว่าปกติไม่มีใครเม้นเลยอะไรอย่างงี้มีเปิดดูมีคนเม้นคนหนึ่ง
เออ เออ อ่ะ New Year Resolution ยังไงนะอ่ะ
เดี๋ยว ช่องเราไม่ได้มาแรงเราตั้งแต่ต้นคลิป เราบอกว่าช่องเรามาแรงเพื่อ
ก็มาแรงเกินอ่ะเฮีย
อ๋อคือคือมัน
อ๋อ
ไปเลยอ่ะเฮีย
มาแรงไงแล้วแบบคนไม่กล้าเม้นแบบเขินไง
อ๋อ อ่า
เออแบบว่าเหมือนที่สาวๆ ดี เอ็ม มาหามึงอ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> อันนี้
เออ
resolution <laughs> อ่ะก็คือกูเนี่ยไปเจอเขาเรียกว่าอะไร
<laughs>
article
อ่า
จากเอ่อ The Standard
อ่า
จาก podcast New Year New You
อืม
ของ The Standard เนาะ
อืม
อืม
นี่บอกไป คือเหมือนแบบโฮสเนี่ยเขาเหมือนบอกว่าเออทำไม New Year Resolution ของบางคนอ่ะมันถึงแบบไม่สำเร็จอะไรอย่างงี้เขาก็หาเหตุผลมาสามข้อ
อืม
อันนี้มันเกี่ยวกับเป้าหมายของเราเนาะ ข้อแรกเนี่ยเพราะสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ไว้อะอาจไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ
อืม
อารมณ์แบบว่ามึงอยากมีซิกแพคใช่ป่ะมึง
อืม
อืม
แบบ เอาซิกแพคไปทำไมหรืออะไรเงี้ยครับ
อ่าเท่
มึงแบบไม่รู้ว่ามึงอยาก
มึงก็ แค่อยากมีเฉยๆแต่มัน
เออ
อ่า
อาจจะแบบไม่ได้
อ๋อไม่ได้มุ่งมั่นขนาดนั้นอ่าก็ใช่เ
อยากมีจนถึงขั้นที่แบบ
อ๋อ
ออ
กูต้องมีอะไรอย่าง
เออ
เออ
งี้ใช่ไหมเออ
ก็ก็ถูกก็ถูก
ใช่ ข้อที่สองเนี่ยการมันคือการที่เราตั้งเป้าหมายของเราไม่ชัดเจนเอง
อ่า
อารมณ์แบบว่าสมมติเอาง่ายๆเลยอ่ะเหมือนปีเราบอกว่าปีเนี้ยสองพันยี่สิบสี่อ่ะเราอยากมีความสุข
อืม
อืม
แต่เรายัง define ไม่ได้ด้วยซ้ำว่าความสุขของเราคืออะไรอะไรเงี้ย
ว่าความสุขคืออะไร เออ
อืมอืม
หรือแบบเอ่ออะไรวะ อืมตามนั้นแหละ
อืม <laughs> อ้าวมันมีสามข้อไหมเหรอวะ
<laughs> อ่ะเอามีอีกข้อหนึ่งก็คือ เป้าหมายที่เราตั้งไว้อ่ะมันไม่สามารถวัดผลได้เว้ยอารมณ์แบบว่า
อ๋อมันมันมันไม่รู้ว่ามันสำเร็จหรือยังอย่างนี้เหรอ
อย่างที่เขาเขียนไว้ใน อารมณ์แบบว่า อ่ะก็อาจจะเชิงนั้นอารมณ์แบบ
อ่า
มันก็อาจจะ feel เหมือนเป้าหมายไม่ชัดเจนด้วย
อ่าอาจจะเป็นแบบว่า
อ่า
ปีนี้กูต้องออกไปเข้าสังคมให้มากกว่านี้นะ
อย่าง อ่า
อ่า
แต่คือพอท้ายปีแล้วอะ
ใช่
อ่ะอันนี้มันเยอะอย่างวะ
กูก็ออกไปมาแล้วอ้าว
อ่า
อืม
แต่ว่าเยอะหรือเปล่าวะปี
เออ
อ่า
ที่แล้วมันเยอะกว่านี้นะอะไรประมาณเนี้ย
เอออะไรเงี้ย
อย่างใน
เออมัน
article อ่ะเขาเขียนไว้ว่า เออปีเนี้ยต้องรวยนะอยากเขายกตัวอย่างนี้มาฮะ
อืม
อ่า
แต่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่ารวยคือ
รวยคือเท่าไหร่
ต้องประมาณไหนต้อง
อืม
อ่า
เท่าไหร่อ่ะ
อ่า
นี่ก็คือเป็นเรื่องของ New Year's Resolution
อ่า
อืม
กูพูดตรงว่ากูก็เป็นคนที่แบบมีแทบทุกปีว่าชอบกูคิดอะไรในใจอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ก็ไม่เคยได้เลย
อืม
เอออย่างปีที่แล้วอ่ะ
<laughs>
New Year's Resolution ของกูคล้ายๆมึงเลยก็คือแบบอยากออกกำลังกายฟิตเนสแบบต้องมีกล้ามต้องแบบลด fat ได้แล้วหรืออะไรเงี้ย
อ่า
อืม
แต่แบบว่าก็ทำได้อยู่แต่แค่ต้นปีอ่ะแล้วแบบช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกมาเฮ้ยไม่ได้ออกมาตั้งแต่สงกรานต์แล้วไปฟิตเนสอ่ะ
เอาหรอ
เออ
ได้แต่มึงวิ่งนี่
ก็วิ่งแต่ก็มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรวะ
มันไม่ไม่ต่อเนื่องใช่ปะ
อ๋อ
เออมันก็เว้นไปกลับมาเว้นกลับมาเว้นอะไรเงี้ย
ล่ะ
อ๋อ
เออก็น่าเสียดาย
แต่ปีนี้กูอะทำได้เยอะนะเว้ยแต่ไม่ใช่เป็นแบบว่าเชิงเชิง
อ่า
New Year Resolution จะเป็นเหมือนแบบสิ่งที่ต้องทำในปีเนี้ย
อ่า
อืม
เช่นแบบว่า
อ๋อ
เราอะ มีฟันคุดใช่ไหม
อ่า
แล้วกูเคยผ่าไปแล้วตั้งแต่กูอยู่ม สี่ ผ่าไปแค่ข้างเดียว
อ่า
แล้วมันเจ็บมากอะ
อ่า
กูก็เลยหนีหมอฟันว่าแบบไม่ผ่าไม่ผ่าอะไรอีกข้างนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาแล้ว เออ
อ่า
แต่มันก็ติดในใจกูมาตลอดแบบหลายปีเนี้ยว่าแบบไอ้เหี้ยฟันคุดจังเลยข้างนึง
อ่า
อ่า
ซึ่งมันไม่ได้เจ็บนะแต่กูแค่รู้สึกข้องใจกับมันหลายปีแหละ
อ่า
อ่า
จนกูเรียนจบกูว่าโอเค เดี๋ยวใส่ใน list แล้วกันว่าปีนี้ต้องไปหาหมอฟันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อ
ต้องไป หาหมอที่โรงพยาบาลตรวจสุขภาพประจำปีเพราะกูไม่เคยตรวจเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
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 ลองเอ่ม เริ่มทำวิดีโอหรืออะไรอย่างเงี้ยที่จดไว้นะปีนี้อะไรเงี้ยก็หลายๆ
อ่า
วิดีโอแนวไหน
อย่างก็ OnlyFans ก็อย่าลืมไป
<laughs>
รวย
ติดตามเอาไม่ใช่
เอ้ยไม่มี
รวยคนเดียวเลยดิ
ก็วิดีโอช่องนี้แหละอ่านั่นแหละ
อ๋อ
โอเค
ก็คือทำไม่ได้หลายอันอยู่เหมือนกันแต่อันที่
อืม
fail ก็มีนะ
อ่า
แบบเรียนภาษาที่สามอะไรอย่างเงี้ยกูว่า
อืม
อ่า
อ๋อ
หลายๆคนก็น่าจะแบบ
อืม
ใส่ไว้เหมือนกันอะไรเงี้ยเรื่องพวกนี้
อ่า
ซึ่งจริงๆใน article เขาก็เขียนแบบว่าวิธีการตั้งเป้าหมายอะไรอย่างนี้อยู่บ้างนะแต่ก็ ไปติดตามเขาแล้วกัน
อืม
<laughs>
<laughs> มันก็ยาวๆนิดนึงอะไรอย่างนี้เออ
อ่า
เอ้ยแต่มีอันหนึ่งที่กูทำแล้วรู้สึกว่าแบบแม่ง completely fail เลยอันเนี้ย
อ่ะ
คือการออกไปเข้าสังคมเว้ยกูเขียนนะเว้ยนะแบบว่า
อ๋อ
to do list ในปีเนี้ยคือแบบว่า
อ่ะ
คุณต้องเจอคนให้มากขึ้นกว่านี้
ไอ้เหี้ยมันยากนะเว้ยเอาจริง
อ่ะ
จริงสำสำหรับเราดีกว่า
ๆเออ
ก็มันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราจะมันไม่ใช่เรื่องที่เราควบคุมได้
คนอื่น
ใช่
นิดนึงอะอารมณ์แบบว่า
ไอ้เหี้ยคือแบบอ่ะ
คือเราอยากเข้าอ่ะเขาเข้าอยากเข้ากับเราหรือเปล่า <laughs> อะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ มัน
อืม
เออ
แล้วแบบอีกอย่างหนึ่งคือแบบสมมติวันนี้มึงอยู่บ้านว่างๆเฮ้ยวันนี้ไปเข้าสังคมดีกว่ามึงเออเดินออกไปนอกบ้านแล้วไปคุยกับคนที่ บี เอส มึงก็แปลกๆปะวะนึกออกปะ
เอ้ยไม่แต่คือกูอยากทำอย่างนั้นนะเว้ยเหมือนแบบมึงต้องเจอคนไม่รู้จักบ้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนออก
ไม่แล้วแบบ
ออกไปเจอโลกอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็แบบเออ
อ่ะก็เข้าใจ
ป้าเป็นไงเนี่ยขายดีป้า
อย่าง
อ่า
โรตีเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างง่ายๆก็อาจจะแบบเพื่อนบ้านที่อะไรอย่างงี้ป่ะที่เหมือนแบบเจอเพื่อนบ้านออกมาคุยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ <laughs> มึงไม่รู้สึกแปลกๆเหรอมึงนั่งเล่นเกมอยู่มีคนมากดกิ่งเป็นไงพี่สบายดีไหม
เออ ไม่ก็ต้องเป็นตามจังหวะด้วยดิอารมณ์แบบเรามาเดินหน้าบ้านรอเขา
อ๋อ เอ๊ะเมื่อไหร่จะออกมาว่า ช่วงนี้น่าจะรดน้ำต้นไม้แล้วมั้ง
อยากคุยกับคนอยากคุยกับคนออกมาเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
หรือไม่ก็แบบเรามองออกหน้าต่างเหมือนแบบเจอเขาออกมารดน้ำต้นไม้ที่มึงบอกเราก็วิ่ง ไม่ใช่อ่ะอ่ะอ่ะต่อต่อต่อ
ไม่ไม่เอาแบบอย่างจริงๆเพราะว่าแค่สมมติแบบออกออกไปหน้าบ้านอย่างเงี้ยเจอคนอยู่หน้าบ้านอ่ะแบบคนเขามาทำแบบสร้างบ้านเนาะเขามาแบบ renovate บ้านแล้วมีช่างมาเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
กูอะ จะออกไปรดน้ำต้นไม้ตรงเนี้ยแต่กูรู้สึกเขินอะเข้าใจใช่ปะ
อ่า ทำไมอ่ะ
เพราะว่าแบบกูไม่ค่อยเจอคนแล้วกูแบบ
อ่ะแล้วไม่มันเหมือนแบบมันจะมีสายตามามองอะไร
อ๋อ
เออแบบไอ้เหี้ยมึงจะมองกูปะวะกูรดน้ำต้นไม้อยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อย่างเงี้ยเหรอ อ่า
<laughs>
คือพอมันคนไม่สัง คนไม่เข้าสังคมแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อน
อ่า
อ๋อ
มันจะแบบมีความแบบ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยกูใครจะมองกูปะวะอะไรเงี้ยซึ่ง
อ่าอ่า
อ่า
ความจริงไม่มีหรอกนะแต่แบบเออ
ไม่มีหรอกเออ
ใช่
นั่นแหละซึ่งเรื่องนี้ก็เฟลแหละเพราะ
อืม
อ่า
ว่ากูอยู่กับแต่พวกมึงเนี่ยปีเนี้ย
อ่า
เออ เราก็เลยแบบ เข้าสังคมโดยวิธีนี้แทน
<laughs>
ผ่านโซเชียล
เออ
<laughs> ไม่ต้องคุยต่อหน้า
เรียกว่าให้สังคมมาเข้าเรา
<laughs> อ่ะก็
ที่ที่เข้าสังคมไม่เก่งเลยอะ
<laughs> เออ
เออก็ตามนี้เรื่องไอ้ New Year's Resolution ของกู
อืม
อ่า
ก็
อืม
สำหรับใครที่ทำไม่ได้นะครับก็เราเป็นกำลังใจช่วยให้
ครับผม
อืม
เพราะว่า เออ
เพราะเราก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
<laughs>
<laughs> เราก็อยากเห็นคนทุกคนประสบความสำเร็จอะไรอย่าง
เออ
เออ
งี้รู้สึกดีกับตัวเอง
แต่ก็
อืม
อืม
แต่ผมก็อยากจะปลอบใจทุกคนว่าไม่มีใครทำอะไรได้ทุกเรื่องหรอกครับ
อืม
อ่า
ใช่ไหมมันแบบต้องมีเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่เราแบบพลาดมันบ้างหรือไม่ได้ทำมันบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็อย่าไปเก็บมันมาใส่ใจก็คือปล่อยให้มันผ่านไปแล้วเริ่มต้นใหม่กับปีหน้าดีกว่า
อืม อืม
นี่
อ่า
อ่าถูกต้อง
แล้วก็แบบว่าถ้าเห็นพวกเรา ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยก็อย่ากดดันกันเพราะแบบ
<laughs>
<laughs> แบบเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่จะทำได้
อ่า
อืม
เรียกให้คนอื่นเขาพูดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เราเล่นไอ้เหี้ยถึงตัดดีกว่าแม่งผีเกิน
เออ
อ่ะแล้วก็ถ้าสมมติวันปีใหม่เจอเราอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ อ่า
ก็รบกวนอย่าเข้ามาทัก
อ่า
เพราะพวกเราก็แบบ
<laughs> เข้าสังคมไม่เก่ง
กันก็พอตัวครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นอันนี้คือเราเป็นความฝันเราเลยนะว่าแบบไปกินข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็แบบมีคนมาแบบ
<laughs> เออ
นี่พี่เติ้ลจากช่องเหลี่ยมกัลยาณกามะปะครับ
เออ
ผมอะเป็นแฟนตัวยงเลยนะครับพี่อะไรเงี้ยขอถ่ายรูปหน่อยอะไรเงี้ยโอ้โห
เออ อ่า อยากเป็นเซเลบเออ
แม่กูยังเลิกดูอ่ะตอนนี้ <laughs> ดูไม่หมดอ่ะบอกว่าไล่ไม่ทันแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs>
เอ้ยแม่กูก็บอกว่าเออเติ้ล
เออ
อี พี ล่าสุดแม่ไม่ดูเลยแม่ไม่ดูอนิเมะอะไรเงี้ย
เฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะให้แม่แม่มาดูไง
ตั้งตั้งก็บอกแม่ บอกแม่เปิดใจเปิดใจต้องต้องดูอะไรอย่างงี้
เลยเผื่อแม่มึงจะแบบดูอนิเมะบ้าง
แม่ถามเอ้ยตอนนั้นเขาเก่งเลยเหรอเขาเขาไม่ทำอะไรเลยเหรออะไรอะ
เอ้ยอยากรู้ต้องดู บอกแม่มึงงี้
เออว่ะจริง
เออ
<laughs> อายุน้อยสามร้อยเรื่องนะคนนี้
<laughs>
อ่ะ